มึงว่าคนทำบุญเขาหวังอะไรกันวะ
ขึ้นสวรรค์ไง
ก็ถูกครึ่งหนึ่ง ทุกคนทำบุญแม่งหวังรวยกันทั้งนั้น
วางภาพในหัวไว้ชัดตั้งแต่สาธุซีซั่นแรกยังไม่ได้ลงฉายด้วยซ้ำ
พี่ต้องการเงินมาทำโปรเจกต์เนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านบาท
ว่าการสานต่อโปรเจกต์ธุรกิจบุญในเรื่องสาธุสองจะเล่นใหญ่เล่าไปถึงภาพสะท้อนของการเมืองและระบบที่มีผลต่อพุทธศาสนาจนทำให้ผู้กำกับของเรื่องอย่างวัฒนพงษ์วงศ์วรรณเลือกดีไซน์ภาพสะท้อนธุรกิจบุญให้
อีกหกเดือนเรามาดูผลงานกัน
รู้เส้นทางการเงินแม่ง
เป็นรูปธรรมผ่านต้นโพทอง
มึงคิดว่าถ้าได้พันล้านแล้วอะ
พร้อมกับให้ทีมนักแสดงร่วมออกแบบภูมิหลังตัวละครเพิ่ม
จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา มันก็ต้องเป็นโปรเจกต์เดียวเท่านั้น
ชัดสุดคือบทสจเอโดยโดนัทมนัสนัน
ฟองเงินเฮียนะมึง
ที่เลือกตีความปมตัวละครว่าเป็นผลมาจากครอบครัว
พี่มีแผนที่จะทำให้ยอดบริจาคถึง หนึ่งพัน ล้านเร็วขึ้น พี่ต้องการเงินมาทำโปรเจกต์นี้ห้าร้อยล้านบาท ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทดีกว่า เลขมงคล
แม้ทำการบ้านมาอย่างหนักเป็นขั้นเป็นตอนทั้งการศึกษาเก็บข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังวงการสงฆ์
กดดันกว่า location เยอะกว่าทีมงานก็เยอะ
การดีไซน์คาแรคเตอร์ตัวละครและเรื่องราวเพื่อทำให้ผู้ชมฉุกคิดและชวนตั้งคำถามถึงเส้นแบ่งบางๆระหว่างศรัทธาระบบและธุรกิจซึ่งเป็นประเด็นหลักที่สาธุทั้งสองซีซั่นพยายามนำเสนอ หากสิ่งที่มาแรงจนเป็นกระแสให้ผู้ชมถกถามตั้งแต่เปิดตัวซีซั่นสองคือเรื่องราวในซีรีส์จะสู้เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหน้าสื่อได้หรือไม่
มแบบ item ในเกมต่างๆ จนแบบข้ามมาเป็นแบบของจริงได้
เมื่อเหตุการณ์บนโลกความเป็นจริงตลอดทั้งปีนี้กลับไปไกลยิ่งกว่าเรื่องแต่ง ไม่ว่าจะเป็นกรณีฉาวของพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งเรื่องสีกาและเงินวัดที่สั่นสะเทือนวงการผ้าเหลืองอย่างหนัก คำถามนี้จึงเป็นเหมือนตลกร้ายที่สะท้อนมุมคิดของผู้คนที่มีต่อวงการสงฆ์
กระแสในเชิง ศาสนาเรื่องหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นด้วยมั้งครับ เหมือนที่ผมบอกว่าผมมี choice พวกนี้ในการ research ซึ่ง ของพวกนี้มันไม่ได้หนีไปไหนฮะมันยังอยู่ในจุดที่เราเคยไปเจอมาเราเคยไป research มาเนาะเพียงแต่ว่าไอ้ความความเข้มข้นน่ะถามว่าเท่าในข่าวหรือเปล่า พอมันเป็นประเด็นที่เราไม่ได้ ไม่ได้จะต้องคิดว่า จะมาอยู่ในส่วนของการพัฒนาบทในซีซั่นสองฮะเราอาจจะไม่ได้แบบเจาะลึกเข้าไปเหมือนในข่าวหรือไปขยายการเชื่อมโยงแบบนั้นเนาะแต่ผมคิดว่าพอ องค์กร ไหนที่มันเกิดการรวมตัวเกิดขึ้นมาแล้วมีเรื่องของ ผลประโยชน์เรื่องของเงินเรื่องของ กิเลสต่างๆเกิดขึ้นมาฮะมันก็ ในรายบุคคลแล้วอ่ะมันสามารถทำให้คนที่อาจจะเคย มองหรือยึดถือว่าสิ่งนั้นดีมันสามารถ turn กลายเป็นกลายเป็น กลายเป็นหลงผิดไปได้ฮะผมคิดว่าสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเป็นเพียงแค่เป็นเป็นเพียงแค่รายบุคคลเนาะจุดที่เป็น pain point หลักๆเลยคือเรื่องของการตรวจสอบมั้งเรื่องของความชัดเจนเรื่องของการควบคุมอะฮะคือจริงๆผมคิดว่าในทุกๆองค์กรนะฮะเอา
รู้เส้นทางการ
เป็นที่เรามองเห็นได้ง่ายๆมันมันต้องมีจุด gray สีเทาจุด gray area อะไรบางอย่างอยู่ทุกวงการการศึกษาการแพทย์การ กีฬาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ศาสนาเองหรือพุทธพาณิชย์เองก็เป็นหนึ่งในจุดนั้นที่เราลองหยิบมา ยกขึ้นมาเล่าอะครับเพราะว่าผมคิดว่าในทุกๆองค์กรพวกนี้มีเรื่องที่เราอาจจะหยิบออกมาเล่าได้อีกเยอะแยะ
เอ่อสิ่งที่แบบได้ยินเยอะมากก็คือจะเป็นคำถามประมาณนี้ว่าแบบซีซั่นสองนี้จะเดือดเท่าไหมจะมีแบบนี้ไหมจะมีแบบนี้ไหมจะมีแบบนี้นะคือคือในมุมของการดูคอนเทนต์หรือซีรีส์อะไรเงี้ยผมว่ามันก็คงสนุกสำหรับคนดูเนาะว่าแบบเออเขาก็ลุ้นตามว่าแบบมันจะเหมือนของจริงไหมวะเออมันจะมีไหมวะมันก็คงจะเติมเต็มหรือว่าฟินในบางอย่างในอรรถรสของการดูเนาะแต่ว่า ผมว่ามันก็ ถ้าเราถ้าเราแยกผมคือไงผมพูดในฐานะว่าผมกลัวคนผิดหวังถ้าเกิดสมมติว่าบางอย่างมันจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่ได้อยากให้คนดูผิดหวังเพราะผมรู้สึกว่าเขาก็มีวิธีการเล่าที่แข็งแรงในรูปแบบของสาธุสองเหมือนกันที่แบบเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะอันเนี้ยผมก็มันเป็น
อีกหกเดือนเรามาดูผลงานกัน
opinion ของคนดูแล้วที่ว่าก็รอดูว่าเขาจะรู้สึกกับกับสิ่งนี้ยังไงเขาจะแบบเออมันไม่ได้เหมือนซะทีเดียวแล้วคุณ happy ไหมคุณว่ามันสนุกไหมล่ะคุณคุณยังตื่นเต้นเร้าใจกับกับการดูภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ไหมอะไรเงี้ย
เอ่อศาสนากับการเมืองก็คล้ายกันนะเราศรัทธาศาสนาก็เหมือนเราศรัทธาในตัวบุคคลน่ะเราศรัทธาในตัวนักการเมืองคนนี้เพราะว่าอะไรเพราะเขาช่วยเหลือ ชุมชนเขาเป็นที่ยึดเหนี่ยวเขาช่วยพัฒนา ความเจริญนำความเจริญมาให้ในพื้นที่อะไรเงี้ยตรงนั้นมันเป็นเรื่องเดียวกันศาสนาก็เหมือนกันมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะค่ะแต่ทีเนี้ย ศาสนามันไม่ได้ไม่ดีมาตั้งแต่แรกอะคนต่างหากที่เข้ามาแล้วมาฉวยประโยชน์แล้วก็มาทำให้ศาสนามัวหมองการเมืองก็เหมือนกันจริงๆแล้ว point ของมันก็คือ พัฒนาทุกอย่างใช่ป่ะเป็นตัวแทนประชาชนแต่ว่าเราก็จะมีนักการเมืองที่ ที่ใช้โอกาสตรงนี้ช่องว่างตรงนี้เข้ามาทำผลประโยชน์ให้ให้กับตัวเองค่ะ
แม้เรื่องราวในซีซั่นสองจะทิ้งปมรอโอกาสสานต่อถ้ามีโอกาสสร้างฤดูกาลใหม่ หากก็ปฏิเสธได้ยากว่าทุกปมปัญหาที่สะท้อนทั้งในจอและนอกจอล้วนเป็นภาพที่ผู้ชมมองสังคม การเมือง และวิกฤตศรัทธาในศาสนาด้านลบ ซึ่งหลายสิ่งที่ซ่อนไว้ใต้พรมยังอาจเกินกว่าจินตนาการที่ผู้สร้างหนังและซีรีส์จะคาดถึง กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน
กูเคยคิดนะเว้ยว่าเงินแม่งซื้อได้ทุกอย่างเลย เดี๋ยวมึงดูดิ แม่งพากูมาอยู่จุดเนี้ย